เอา หนึ่ง สอง เออ นั่นละ ลุกแล้วครับพี่น้อง ลุกแล้ว เอ้ย ได้การ ได้การครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ก้นขี้ทัง อึด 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 นั่น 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 เออ เออ เอา ลุก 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 เร็ว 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 เอ้ย เออ เออ โอ้ย เก่ง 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 ลุกขึ้น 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 บักหล่า ลุกขึ้น ลุกขึ้น สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> อันควายได้ลูกครับผมพี่น้อง เบิ่งครับ อันครับ เอาพ่อกำลังแกะตีนด้วยครับผม <laughs> บ่คิดว่ามันสิได้ลูกครับ <laughs> อันครับ ควายน้อยครับ เป็นลูกแม่นี่ครับพี่น้อง <laughs> ผมกำลังเอาเฟืองเอาหญ้ามาให้มันกิน บ่คิดว่ามันสิได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ครับ <laughs> เอา ตัวใหญ่อยู่ครับผม ท้องน้อยๆ ก็ตัวใหญ่อยู่ครับ เอา แม่ใหญ่ไหวก็อยู่นี่ครับ <laughs> แม่ใหญ่ไหวแกะตีนครับพี่น้อง เป็นหยังจั่งแกะตีน ก็เพราะว่าตีน เล็บตรงนั้นมันจะเป็นกระดูกอ่อนครับพี่น้อง สมัยยังน้อย <laughs> ผมเอาไปจี่ครับ <laughs> เอา แกะออกบัดนี้ก็ให้เล็บมัน เล็บมันก็สิงามครับ เล็บมันสิบ่ยาว เวลาย่างมันสิบ่เจ็บตีนครับพี่น้อง
อันนี้มาใส่ ไปต้มก็ได้ได้นี่นะ เอาไปต้มใส่ก่อน
<laughs> โอ้ย งามอยู่ครับพี่น้อง เอา เออ ผู้มีเล็บนะ แกะออก เอา เอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมก็บ่คิดว่ามันสิได้คือกันครับ นี่ครับ แม่มันครับ กำลังกินหญ้าอยู่นี่ ผมเพิ่งเอาหญ้าเอาเฟืองมาให้ แล้วก็สิย่างไปตัดหญ้าต่อครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปแกะนำครับ โอ้ย แกะบ่ได้เลยแม่ บ่มีเล็บ แม่ มันมื่นไหม ผมบ่มีเล็บแกะบ่ได้เลย เออ ผู้มีเล็บแล้วแกะ เอามีดมาปาดได้อยู่บ่
ปาดกัดถอย อันนั้นเอาโลด ควายน้อยบ่จักเจ็บดอก
เอา
ตกแท้ได้จริงแท้ จะต้องเป็นปักแท้ได้
ตีนมันครับ จะเป็นเล็บสุด โอ้ย <laughs> เล็บสุดมันครับพี่น้อง โอ้ย เป็นเมือก เป็นเมือกอยู่ครับ ผมแกะบ่ได้ครับพี่น้อง ผมตัดเล็บมื้อเช้านี่ ผมบ่มีเล็บ
เอานี่มาล้างก่อน
พอดีว่าไปเก็บเห็ดปวกมื้อเช้านี่แหละครับ ก็เลยเล็บดำก็เลยตัดเล็บออกครับ เดี๋ยวให้แม่ไว้ ให้เจ้าแม่เป็นผู้แกะออกครับ อันนี้แกะอยู่บ่แม่ หม่องนี้มัน บ่แกะติ แกะได้นี่ เอามีดมาปาดบ่ดีบ่ ผมว่าไหม หรือว่าบ่ต้องปาดบ่ เดี๋ยวผมจะ
บ่เกลียด ตอนคนแก่ที่เป็น
แม่น เดี๋ยวผมจะไปเอามีดมาปาดครับพี่น้อง <laughs> ตาจะเข้าครับ มีดน้อยผมอยู่หั่นบ่แม่ ไป ไป จอยไป กินเฟืองก่อน เอ้ย นี่แม่
ได้หาก่อนนั่น โอ้ย โอ้ย โคตรจ่อย นี่เกี่ยงไม่ได้บาดนี้ หมดบ่ขาดเลย
บ่อย่าฟ้าว ตัวแม่ให้ตัวผู้ ตัวแม่
ฮะ เบิ่งกันนะ
ตัวเถิก
โอ้
ย ควายเถิกครับพี่น้อง
สวย
บ่สวยดอก ได้ลูกก็ดีแล้วตัว
โอ้ย อยากได้ตัวแม่มันน่ะนะ ลูกแม่นี่น่ะนะ
มันงามติ
ให้ลูกงาม ได้ลูกเบิ่งขามันกูอยู่ซั่น ปีส่ำนี้มันสิขาดออกเอง เดี๋ยวเวลามันย่าง อันยาออกติดนั่นขาดได้ดูเลย
เอา
เออ
บ่ปาดละตัวนั้น
บ่ปาดละ มัน
แล้วนี่แก่แล้วบ่แม่นี่
แก่เลย แก่เลย เอา ส่ำนี้มันจะออกเอง
นี่ครับพี่น้อง เอาไปเสียบ <laughs> เอาไปเสียบจี่ครับผมบาดนี้ เอ้ย ยำพอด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 เลยครับ
เล็บมันก็ส่ำกันอยู่นี่ หยิกออก ตัวนี้ก็บ่อยากส่ำกัน เออ ส่ำกันอยู่นี่
นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ มันแข็งแม่นี่นี่แม่ เดี๋ยวกลับกล้องจักหน่อยครับ
บ่แม่นมันหลอดได้เบิ่งท้องแล้วบ่มีท้องมีไส้จักดี นอนเนี่ยมันย่างมันก็สิบินออกเอง
มันสิทูนั่น
เออ มันสิทูนั่นทูนี่แน่
ห้ำตกโต
อันน่ะ มันก็ซ้ำกันอยู่นี่แน่ ซ้ำกันหมดอยู่นี่
นี่ครับ <laughs> ตีนมันเป็นจังซี่ครับ ตอนยังน้อยผมจี้กินยำตับตับตับครับผม
นี่บ่ได้กินดอก
อันนี้มันก็ซ้ำก็ย้อนไปซอยอยู่นี่
บัดนี้เหลือน่องมันครับ
เจ้าผู้
เหลือน่อง เหลือลกมันครับ
มึงไปหยัง มึงไปหยัง คือจังบ่มากินหญ้า
โอ้ย มันย่างมาที่ทางดอนพู้น มันย่างมาจากกงไม้พู้น มันย่างมาหั่น ย่างมาหั่น บัดนี้มายืนผัด มันคือจังตู้นนู่นอยู่ดากมัน
ได้การครับพี่น้อง
หัวมันพ่นแหละ
คืออยู่ครับ คืออยู่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมชัดๆ ครับผม
ข้อยก็ไปโจ้มเอา
นี่ครับ <laughs> บักเถิกน้อยครับ เพิ่งออกมาครับ <laughs> เฮ้ย บักละ หันมาดู ไส
จะได้เบิ่งกล้วยแม่
หันมายิ้มมึงดู <laughs> ยังลุกบ่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้ เออ รอเราเอาการยุ่มสิตัวใหญ่บ่ครับพี่น้องว่านี่ <laughs> นั่นแหละครับ แม่มันครับ เดี๋ยว บาดนี้ก็ถ่าน้องมันครับ ถ่าน้องควายครับ ถ่าลกมันครับผม โอ้ย ต้มนี่แซ่บเป็นหยังครับ เอา กำลังลุกครับพี่น้อง กำลังลุกครับ เอ้ย เอา ลุกขึ้นบักหลา ลุกขึ้น โอ้ย ทับตีนซ้ำ ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นแม่ เอา กำลังจึกจักจึกจักครับพี่น้อง <laughs> นั่น ทัศนะแล้วครับตัวนั้น เอาตัวที่ 12 ครับนี่ เอ้ย ตัวที่ 13 ครับ เอ้ย มันสิได้เฝ้าอยู่นี่แหละครับพี่น้อง แสดงว่าควายพวกนี้เอาเข้าเมือบ้านบ่ได้ครับมื้อนี้ ได้เอาไว้นี่แหละครับ เฮ้ย ตัวนี้อยากมาชมน้องครับ เอาทักทายน้องหน่อยเร็ว <laughs> โอ้ บ่ลุกเลยครับ ลุกขึ้นมาบักละ ฮ้องแอะๆ อยู่ครับเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ เอา โอ้ ผมได้เห็นมันจึกจะจึกจะ เห็นมัน บ่ได้เห็นมัน ควายน้อยออกลูก ควายน้อยใหม่ๆ จั่งซี้ ได้แกะตีนจั่งซี้ โอ้ย โดนแล้วครับพี่น้อง 30 กว่าปีครับผม 30 จะ 40 ปีครับ เนาะ ไคอยู่เด้พ่อ
เออ
ยังได้อันนี้อยู่ แต่บ่เห็นตอนกลางคืนน่ะ อันตกใส่คอก อันลมๆ มันนั่นแหละ โอ้ย
บ่เป็นหยัง ตกใส่ลมๆ ก็บ่เป็นหยัง
เก็บไว้แหม อันตีนเจ้าอะนะ เอาลุกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ย
มีวิตามิน
เอา แม่มันกำลังเลีย เลียออกไปแล้วครับ บัดนี้ เหลือแม่นี่
เออ เหลืออีกตันไอ้อีโยงน่ะบ่ทันมีได้ บ่ทันจักคักได้อีโยงนั่น อีเฒ่าก็บ่มี มีแต่สองโตนี่ล่ะ
เอา ลุกมาบักละ <laughs> กำลังลุกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมลุ้นให้ลุกครับ <laughs> แม่ก็พยายาม พยายามเลีย พยายามให้ลุกครับ ลุกมากินนมเร็ว <laughs> เอา ลุกแล้วครับ ลุกแล้ว ลุกแล้ว อืด อุ้ย ต้องถ่าจักหน่อยครับ ให้แข็ง เอาลุกบักหล่า ลุก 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 แฟนนั่นลูก แฟนเพิ่นถ่าเบิ่งอยู่ เร็ว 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 บักหล่า <laughs> จะฮ้องอาเบะแล้วครับ จะฮ้องอาเบะแล้วเพิ่นว่า เอา ผมจะตั้งกล้องตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แหละครับ เจ้าดึงออกติ
ดึงออกนำแหละ ควายได้ลูกเนาะ ก็โจมเลยแหละ ควายมันโผล่มาสั่น มันก็สิทั่งตุบลงแฮงมา เฮาก็โจม โจมก็ค่อยลากออก ลากออก เวลามันเบ่งก็ค่อยดึงออก ออก ค่อย แน่ แข็งแรงอยู่ ฮ้องเลย
แม่ว่าบ่ต้องแกะก็ได้ว่าซั่น
มันขี้ร้ายเด้ สิจนตก จนตกโคตรยาว
เอาลุกแล้วครับ ลุกแล้ว
ขึ้น ขึ้นกันนะ ลุกไวได้ก็ได้ กินนมไว นอนซะก่อน กูแกะนี่ซะก่อน
แกะตรงใดมันพ่อ
แกะตีนนอนมัน
โอ้ อันส้นมัน
ส้นมัน ดับปิดเลย
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น <laughs> ยังบ่ยอมลุกอยู่ครับพี่น้อง
มันบ่ลุกง่ายกะด้อเด้ บ่ได้เมีย แม่นบ่เลีย แม่นบ่
มันเลียแล้ว มันเลียแล้ว
เลียด้ามเท่านั้น มันสิเลียจนแห้งตามธรรมดา นำหมู่นี้มันสิเลียจนแห้งเลย อยู่ในคอกในหลักน่ะ อันนี้มันมอกกินหญ้า อันนี้มันละบ่เลีย
ว้าย
แต่ก่อนก็ควายเถิก มันคือบ้านควายเถิกตาย ไปขายไว้ ได้ควายแม่ไว้จักโต ก็ได้แล้ววะแม่น่ะ ลูกควายโยงควายแม่
เอาบักหล่าลุกแหน่เร็ว โอ้ย ลุกให้เพิ่นเบิ่งแหน่นี่ แล้วสิได้ปิดไลฟ์สดเร็ว เอา หนึ่ง สอง เออ นั่นละ ลุกแล้วครับพี่น้อง ลุกแล้ว เอ้ย ได้การ ได้การครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ก้นขี้ทัง <laughs> เอา สี่ขาปะทังสมาธิยามิครับพี่น้อง อันนี้ล่ะเพิ่นว่า สี่ขาปะทังครับ
กำลังเฮียนย่าง
เอา คอ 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 อืด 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 โอ้ย
บ่เป็นหยัง ตามลักษณะมัน
ลุกขึ้น ลุกขึ้น บักหล่าลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น เร็วๆ <laughs> โอ้ย โอ้ หน้าตาผ่องใสบ้องแบ้วอยู่ครับพี่น้อง สงสัยเมื่อยแล้วครับนี่ ดำสนิทเลยครับ บ่มีควายดอนครับ แต่ก่อนนี่ควายดอนบ่มีไผอยากได้เด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นของคลำครับ ควายดอนเพิ่นว่ามันเฮ็ดงานหนักบ่ได้ครับ ทนฝนบ่ได้
เทน้ำออก
ลุกแม่บักหล่าน้อยเร็ว ลุกเร็ว โอ้ย ยังบ่ยอมลุกอยู่ครับ ผมถ่าให้ลุกครับพี่น้อง
ตู้เย็นไว้ให้บ่ได้
เร็วๆ อืด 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 นั่น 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 เออ เอา ลุก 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 เร็ว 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 เอ้ย เออ โอ้ย เก่ง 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 ลุกขึ้น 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 บักหล่า ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ เอา มาซอยน้องหน่อยเร็ว ซอยน้องแหน่ <laughs> ได้การครับพี่น้อง ได้การ โอ้ ดำสนิทตาบ้องแบ๋วเลยครับ ผมกี้นี่ผมเว้าไปฮอดว่าควายดอน แต่ก่อนเพิ่นบ่อยากได้ครับ ควายดอนมันบ่สู้ฝน มันเฮ็ดงานหนักบ่ได้ครับ มันต้องเป็นควายดำครับ ควายดอน ควายดอนไผสิมาเซิงควายดำนี่ แต่ก่อนนี่ไล่หนีนะครับพี่น้อง บ่อยากได้ เดี๋ยวนี้ควายดอนเป็นราคาดีอยู่ครับ ต้องโจมมันก็ได้ดอกพ่อ ปล่อยมันให้มันลุกขึ้นเอง
พอโซ่จะโซ่ได้ มันยืนซะก่อน ให้มันยืนกึ่งขา มันจะยืนกึ่งขา
เอา อันนี้เป็นควายดำครับ ควายดำเพิ่นว่า ควายดำนี่เทวดาเอาขี้สูดเฮ็ดครับ ขี้สูดหรือว่าอันที่เป็นฮังของแมงชันโรงนั่นล่ะครับ สีดำๆ ที่เพิ่นเฮ็ดหวูดเฮ็ดแคนนั่นครับ ขี้สูดนี่มันสิทนฝนครับผม มันสิสู้งานหนัก ปั้นเหนียวแน่นครับผม สู้ แต่ว่ามันจะบ่สู้แดดครับ ขี้สูดมันสิเปื่อย <laughs> ควายถืกแดดแต่เช้าครับ <laughs> ขี้สูดมันก็ถืกแดดด้วยกัน มันก็เปื่อยครับผม โอ้ย แต่ว่ามัน โอ้ย ล้มปังงาง <laughs> มา ลุกขึ้นมาบักละ เร็ว ให้ลุกเอง บ่ไปโซม เร็ว ความสามารถ ให้ลุกขึ้นเอง เร็วๆ เร็วๆ ต้อนรับสมาชิกตัวที่ 13 ครับ รับขวัญ <laughs> ไปมึงนั่น บ่เกี่ยวกับเขานั่น บาดนี้ ผมสิได้มานอนเฝ้าน้องมันนะครับ พี่น้อง บาดนี้ <laughs> พอดีว่า ผมเอาไฟมาอยู่ครับ อันนั้นผมเอาไฟ เอาแบตเตอรี่มาอยู่ครับ พอดีละ โอ้ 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 ตัวแม่เฒ่าใหญ่ครับ แม่จ้ำครับ แม่ปู ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอา พ่อมันคือนอนพ่อ โอ้ย สงสัยรกมันสิออกครับพี่น้อง เอา นอนเคียงข้างกันกับแม่ครับ เอาเร็วเร็วเร็ว ลุกลุกลุก เอาให้นอนอยู่นี่แหละครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ <laughs> ที่เข้ามาเบิ่งครับผม ขอบคุณครับ พาพี่น้องเบิ่งควายออกลูกครับ ควายน้อยสมาชิกใหม่ครับ ของคอกบ้านนี้ครับผม ตัวที่ 13 ครับ ขอบคุณครับ